กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับพี่บางกันอีกแล้วนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะมาครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเจ้าแมว Lucky Neko กันนะเพื่อนๆนะทำไมก็มาทำไมไม่ไปเกมอื่นบ้าง <laughs> เล่นอยู่วนเวียนอยู่แถวๆนี้ก็บอกเลยว่านะฮะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะชอบเหมือนกันนะ หลายๆเกมนะครับนะก็จะเป็นเกม เก่าๆนะเกมใหม่ๆเนี่ยไปแล้วมันก็ ไม่ค่อยถูกชะตาสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆอ่ะมาดูกันดีกว่าครับผมวันนี้นะฮะ กับทุนสบายๆเพื่อนนะไม่สบายแหละ <laughs> ทุนหมื่นแต่ว่าวันนี้ก็นะฮะมาเล่นกันขำๆสนุกสนานนะครับเพื่อนๆอ่ะมาเราไปที่ auto 30 โกโทโบเพื่อน มาลองดูกันฮะว่าวันนี้ แมว Lucky Neko นะฮะแมวนำโชคนะฮะจะ โบบะกันบ้างหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ โอ้ลายมาค่อนข้างดีฮะ เปิดมาลายค่อนข้างดี แต่ต้องดูกันยาวหน่อยนะ ว่าปลายๆแล้วเนี่ย จะมาหรือจะดับ <laughs> โอ้โห10ติดอีหี10ไม่ติดโอ้ยเอ้ยไปกันต่อ ครับผมใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยในกลุ่มนะฮะก็กดลิงก์มาได้นะฮะใต้คอมเมนต์นะฮะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆนะ จะรอดหรือจะร่วงฮะเพื่อนๆมาดูกันฮะโอ้โหลายสวยลายดี แต่มาเบาไปหน่อยฮะ อุ้ย เอาดี ปั๊บปั๊บมาสเกเชอร์ เรียบร้อยไม่ได้วีนเอ้ยโอ้โหน่าเสียดายมาก อ่ะมาขอปรับกันหน่อยครับเพื่อนไปที่30 30ลองดูเพื่อน สนุกขำๆหอมปากหอมคอแล้วเพื่อนๆนะ ไปเกมไหนกันมาบ้างฮะเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าดูดีแล้วจะเข้าไปตาม <laughs> โอ้ย ฝากด้วยนะใครที่เข้ามาเจอในช่องนะฮะก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งฮะแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับคลิปใหม่ๆนะ ก็จะมาให้รับชมกันทุกวันนะเพื่อนๆนะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะใครที่บอกว่าพูดเร็วไปนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะปรับให้นะจ๊ะ โอ้โหบางทีมันก็มาแนอารมณ์ไปเพื่อนๆ <laughs> พูดเร็วกูฟังไม่ทันใช่ไหม ไม่เป็นไรขอโอกาสแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะพูดช้าๆให้นะจ๊ะ <laughs> มา ดูแล้วแม่งเอ้ย ลายดีแต่เบาอะเพื่อน ไปอีก30เอาไปอีก30ไป เห็นรายจ่ายมาแล้วก็ ไม่รู้จะพอมีลุ้นหรือเปล่าฮะ เงียบกริบ เจ๋ไปเพื่อน โอ้โหแมว โอ้ย หายวับหายวับหายวับ <laughs> อ่ะซูชิ36ไป เคมา อึ๊บ แต่เชื่อไม่มีลงเลยเพื่อนนะ มีแต่ลุ้นไม่มีลง เอสวยอะ โอ้โหมาไว้ตั้งยังไง เรียบร้อย เบาไปเพื่อน โอ้โห ลองซื้อเบ็ด10ดิ อ่ะ700ไป ลองดูเพื่อน ไม่ปังก็ว่ากันใหม่นะ โอ้โหว้าว ว้าว คนดูเป็นท้อคนเล่นเป็นแท้ <laughs> ท้อแท้เวียนเอ้ย โอ้โห ไม่มีคำนวณนะ เจอแบบนี้ก็จุกละเพื่อน โอ้โหเวน เอามา50สัก30ออโต้ไปลองดูดิ มันหมดแล้ววะ หัวร้อนนะหัวร้อนแล้วเพื่อน หัวร้อนแล้วเพื่อน มึงมาให้กูหน่อยดิมา หัวร้อนแล้วเพื่อน อย่าทำตามนะรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง370ไป โอ้โหใบพัดโอ้ยเอ้ยไม่ติดมาละ มาดิ มาดิเพื่อนโอ้โหขอสักดอกแจ่มๆโอ้โหโอเค ไม่หลุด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  ท้อเท ซูชิ90ไม่มีตัวขุดปั๊บโอ้โหมา ขออีกไม้เอา30ออโต้ไป สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายไม่มาเราเลิกเลยเพื่อน ไม่มาเราเลิกเลยเพื่อนไม่ต้องต่อแล้วนะ บอกเลยว่าเกมเจ็บก็มีนะเพื่อน เรียบร้อย โอ้โหมาแต่เบาอะเบาเกินจริงๆฮะเอาไม่อยู่ เบาจนกูระแวงเลยเพื่อน <laughs> แมว แมว แมวทำพิษนะวันนี้ โอ้โหเงียบเงียบเลยเพื่อน วันนี้มันต้องมีบ้างแล้ววะนะ ต้องบอกว่าอย่าเสียใจเพื่อน แล้วไปลุยกันต่อโอ้โห400-300ไป มา อะไรอีก โอ้โห ลองมา โอเคไป ปั๊บเจมาวายตั้งยังไง ปั๊บเข้าไปโอ้โหเอา150ไม่มีตัวขุด ปั๊บ มีแต่ดูดกระดูดเอาอีก10ออโต้สุดท้ายขอสุดท้ายแล้วจริงๆเพื่อน มือมันลั่นนะเพื่อนนะ <laughs> โอ้โหปวดกระบาลเลย ปวดกระบาลเลย เรียบร้อย พอก่อน โอ้โหบอกเลยว่า หินชิปเป่งฮะ แข็งชิปหายนะ เพื่อนๆนะ ประมาณนี้ก็พอแล้วเพื่อนนะโอ้โหไปต่อนี่คงตะเกียกตะกายคงไม่ไหวฮะไปต่อนี่คงมีซี่แง่ๆแน่นอนนะ นะเพื่อนๆนะ ก็อย่างที่บอกฮะเพื่อนๆก็เข้ามาดูแล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะรับชมนะเพื่อความสนุกสนานกันด้วยนะครับนะ โอ้โหไป ต่อไม่ไหวจริงฮะยิ่งฝืนยิ่งแย่เพื่อนๆนะโอเคก็มาฝากเพื่อนๆให้รับชมนะครับนะใครอยากเข้ากลุ่มนะก็มาพูดคุยกันได้นะกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมบ๊ายบายพอก่อนฮะ โอ้โหอีเมลเวนแท้ไม่ไหวเพื่อนหนีก่อนบ๊ายบายโอ้โห <sighs>